ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ นี่ก็คือเกม G Develop ไฟว์ นะครับเปิดขึ้นมาเลย จะขึ้นมาเป็น จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะทุกคน นี่ก็คือเกมของผมนะ แล้วก็เมนเมนูนี่ก็คือโค้ด coding ของผมนะครับ ชื่อเกมของผมนะครับ ชื่อว่า Marioui นะครับ ซึ่ง เกมนี้นะครับจะ สามารถกระโดดยิงเลเซอร์ แล้วก็ทำให้ตัวผู้ร้ายเนี่ยแหละครับ หายไปนะครับ ว้าวสุดยอดเลยผมก็ภูมิใจมากเลยนะครับ อ่าเรามาเล่นกันเลย อ่าจะได้ยินเสียงเพลงผมเปิดดังๆ อ่ะ นี่ทุกคนกด spacebar คือกระโดดนะ แล้วก็ D คือไปข้างหน้า A คือไปข้างหลังนะทุกคน วันนี้เราจะเก็บเหรียญทั้งหมดเลย ทุกคนอาจจะสงสัยว่าที่ผมพูดว่ายิงเลเซอร์ตอนแรกอะทุกคน ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าไหนเลเซอร์ล่ะ แล้วก็กด W นะทุกคนก็จะยิงเลเซอร์ ไปข้างหน้า แต่ถ้ากด S นะทุกคน S อะ กด S นะมันจะยิงเลเซอร์ไปข้างหลังนะทุกคนอ่า เจ๋งใช่ไหมล่ะ อยู่แล้วอะครับ ได้สองดอกเลย วันนี้เราจะเก็บเหรียญกับตัวผู้ร้ายให้หมดนะทุกคน ทุกคนอาจจะ บางคนอาจจะสังเกต บางคนก็ไม่ได้อาจจะสังเกต แต่ผมว่าหลายคนอาจจะสังเกต เพราะว่ามันมีสกอร์อยู่ข้างล่างนะทุกคน เนี่ยสมมุติเรายิงผู้ร้ายนะทุกคน มันก็จะ สกอร์มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ อ่ะอ่ะเอออย่างเงี้ย ชึบ ก็กระโดดขึ้นมา กระโดดขึ้นมา เออ กด S อ่ะ เห็นไหมทุกคน ทุกคนดูดีๆนะ ดูตรงสกอร์ดีๆนะทุกคน เดี๋ยวผมจะยิง เอ่อ ตัวผู้ร้ายให้ดูนะ ดูนะ อ่า ขึ้น สี่ร้อยสี่สิบใช่ไหมตอนนั้นอะ เพราะตอนนั้นคือมันขึ้น สี่ร้อยสามสิบ พอผมกดอันนั้นมันก็ขึ้น สี่ร้อยสี่สิบเลย แปลว่า มันก็นับด้วยนะครับ ก็คือหนึ่งเหรียญนับสิบคะแนนนะครับ อ่า ชึบ อ่า แล้วก็กด W ไปนะครับ เออ นี่ยิงเลเซอร์ โอ้ยได้สามดอกเลย อ่า ทุกคนอาจจะเห็นไอ้บล็อกใสๆนะครับ อันนั้นอะ คือผมไม่รู้นะว่ามันมาจากไหนอะผมโปรแกรมมาเองแต่ผม ผมยังไม่รู้เลยผมผมไม่ได้โปรแกรมอะไรมันขึ้นมาเอง อ่ะดูตอนจบนะทุกคนแล้วก็ต้องเข้าไปตรงนี้ อืมมันจะขึ้นว่า congratulations you win เดี๋ยวผมจะไปอธิบายพวก เอ่อ พวกกรุ๊ปพวกนี้นะครับ ก็คืออันนี้นะครับคือ D key press ก็คือถ้ากด D นะครับมันจะไปข้างหน้า นี่ก็คือ A key press ก็คือถ้ากด A มันจะไปข้างหลัง Space bar key press ก็คือถ้าเรากด space bar นะครับ มันก็จะกระโดดนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับก็เป็น score coin นะครับ ก็เป็น score นะครับ ที่ นับว่าตอนที่เราชน coin นะครับ ตอนที่เราชนพวกเหรียญนะครับ มันก็จะขึ้น score มา เอ่อ นี่ก็คือ change score at ten นะทุกคน ก็คือ change score at ten ก็คือ เอ่อหนึ่งเหรียญนะครับ มันจะขึ้นสิบคะแนน ใช่ มันก็จะขึ้นสิบคะแนน มันต้องทำ แล้วก็ change the X position of camera layer set to stand X ก็คือเนี่ยนะครับ มันก็จะโฟกัสที่ตัวละครนะครับ สมมุติตัวละครไปข้างหน้า มันก็จะไป ตัวกล้องมันก็จะไปข้างหน้า เวลาตัวละครไปข้างหลัง ตัวกล้องมันก็จะไปข้างหลังเหมือนกันครับ W นี่นะครับก็จะเป็น W ก็คือ shoot เลเซอร์ไปข้างหน้านะครับ สาม วินาที และ ศูนย์จุดสาม วินาทีนะครับ อันนี้ก็คือ A S นะครับ ก็จะเป็น พอเรากด S นะครับ มันก็จะออกมาด้านหลังเนี่ยทุกคน Song of the game ก็คือเพลงเพลงของเกมนะทุกคน แล้วก็ at the beginning of the scene hide win ก็คือ เอ่อ ตอนเริ่มต้นนะครับ จะซ่อนคำว่า win นะครับ แล้วก็ chest นะครับ chest in collision with stand ก็คือตอนที่ chest นะครับ มันชน stand นะครับ ตัว set time scale นะครับ ก็คือมันจะโชว์ขึ้นมาเลย แล้ว show win ก็คือมันก็จะโชว์คำว่า win ขึ้นมาครับ นี่ก็คือหลักการทั้งหมดนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย